ยมันสิเกินไปแล้ว บักขี้เกียจนี่เด้อ เบิ่งดูมันขี้เนี่ยกระจัดกระจายเนี่ยเฮ้อ พ้อกันมึงเด้อพ้อกัน เป็นแม่บ้านค่ะ เป็นแม่บ้าน เป็นได้ทุกสิ่งอย่างเลยค่ะเก็บเมียนซะก่อน นะเกลี้ยงแล้ว เฮ็ดให้เกลี้ยงเลยเด้อ เด้อ จับโตก็บ่ได้ เผลอๆก็สิมาขี้อีกเฮ็ดจั่งใดล่ะตะเนี่ย เบิ่งในอั่นตามเว็บตาม สารพัดบอกบอกว่าอั่นขี้เกียจเนี่ยมันบ่มันซังกลิ่น เหม็นเหม็นกลิ่นแปลกๆอันเพิ่นบอกให้เอาลูกเหม็นมาวางแล้วก็ฉีดสเปรย์ เวลาอยู่ในห้องอยู่ในบ้านเฮามันก็กลิ่นเหม็นเนาะบ่มักกลิ่นแนวนั้นเลย แต่นี่ก็เลยลองมาคิด อะแดปความคิดใหม่ ก็ใส่นี่ค่ะนี่นี่นี่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ยี่ห้อใดก็ได้เด้อ แล้วก็ผ้าเปียก แต่นี่จุ่มอ่ะเอาผ้าเปียกมาจุ่มกินก็ได้ หลังจากที่เราทำความสะอาดพื้นเก็บกำจัดขี้มันแล้วเราก็เอา มาถูตามบริเวณที่มันขี้ ให้มีกลิ่นติดค้างไว้เด้อค่ะ เท่าที่ใส่เบิ่งก็ได้ผลอยู่ พอสมควร ลดปริมาณขี้ลง แต่จั่งใดก็ไปลองใส่เบิ่งเด้อค่ะ มีผลจั่งใดก็มาเว้าให้ฟังแหน่เด้อ มาเล่าสู่กันฟัง ป้ารุ่งลุงยูกะไปก่อนเด้อบ๊ายบาย